Good morning เช้าแล้วเพิ่งตื่น
ไม่มีกาแฟกิน
คนติดกาแฟเราต้องตื่นมากินกาแฟ เอาเอา
บริเวณนี้ที่ผมอยู่ เหมือนชายหาดส่วนตัวเลยไม่มีคนเลย เราคงต้องพักที่นี่อีกสักคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้เราต้องไปหาอาหารเอามาทำกินกัน ยังไม่รู้จะทำอะไรกินเลยว่าจะทำกันตอนเที่ยงเย็นๆเราจะได้ออกไปนั่งเล่นหรือเดินเล่นกันนะครับ feel เหมือนติดเกาะจริงๆนะที่นี่ อารมณ์ได้มาก ตอนนี้เราก็ขับรถมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้มันจะมีเขาเรียกว่าเนินทราย เนินทรายสูงครับ เนินทรายสูงอำเภอปะทิวนะครับ เป็นสันทรายแนวยาวเกิดจากกระแสน้ำและลม กินเวลานับพันปีนะครับ ตอนนี้ก็ลงทะเบียนก่อนที่จะขึ้นไปเนินทรายกัน นี่บันไดทางขึ้นก็เป็นแบบนี้เลยไปเตอร์
บันไดเป็นไม้เลยเหรอ
ใช่ ทรายนี่เกิดจากการ กัดกร่อนของน้ำกับกระแสลมมาเป็นพันปีเลยลูกทำให้เกิดทรายเป็นเนินสูงขนาดนี้ โอเคเจ้าหมา
ว่าไงเจ้าหมา เดินกลับแล้วเหรอ
อ๋อตรงนี้ก็เนินทรายเหมือนกันนะเนี่ยแต่ต้นไม้ปกคลุมหมดแล้วอะ ใช่ไหมเตอร์เห็นป่าวว่าเป็นภูเขาทราย
เฉิน
เออเดี๋ยวเราเดินลงไปข้างล่างกัน โอ้ สวยมาก ครับไปครับ ขอทำสะพานทางเดินดีนะถ้าไม่มีสะพานก็
โอ้มันมีทรายมาตรงนี้ด้วย
เหมือนทะเลทรายใหญ่ๆเลยใช่ไหมเตอร์
ใช่
นี่ตรงนี้เราก็จะเห็นชัดๆนะว่าเป็นเนินทราย
แล้วมันมีทรายตรงนี้ด้วยนะครับ
เขาบอกเป็นพันปีเลย
นี่นี่เหรอ
อ๋อ
ใช่เป็นเนินทรายพันปีตั้งแต่สุดนู่นนะ มาถึงตรงนู่นนี่ตรงนี้ ยาวหกร้อยเมตร แล้วเราลองปีนภูเขาทรายกันนะมาม่าเขาอยากปีนภูเขาแบบเนี้ย โอ้โห
โอ๊ย
สุดยอดเลยครับโอ้ยโอ้ย
เดินธรรมดาก็ได้มั้ง
โอ้ย โอ้
เลยตามมา
วิวนั้นได้อยู่ ดูเป็นเนินทรายดูเป็นอะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ก็เป็นบริเวณเนินทรายนะครับเนินทรายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของไทยอีกที่หนึ่ง เราไม่ค่อยเจอที่เนินทรายสูงๆขนาดนี้นะครับนอกจากทรายก่อสร้างจากทรายแม่น้ำที่เขาดูดขึ้นมา อันนี้คือทรายธรรมชาติครับผม
มั่นใจใช่ไหมว่านี่ไม่ใช่ทรายก่อสร้าง
เหมือนทรายก่อสร้างนะแต่ทรายที่นี่เขาค่อนข้างละเอียด
เอง
ขอจับปลาไว้ได้ไหม
แล้วใครช่วยมาเตอร์
มามาไม่ได้แล้ว
แล้ว
ร้อน
กลับแล้วเหรอ
แดดเดินแล้วมันเนี่ยมาดูตรงแค่นี้แหละลูก
ขึ้นเองเหรอ
ไปเดินขึ้นต่อครับ เดินข้ามภูเขาทราย มันสูงนะ เนี่ยความสูงของภูเขาทราย
ไม่เจอที่อื่น
เกิดอะไรขึ้นครับเกาตูดทำไมครับ มดมดเข้าอะครับ
หมดนั่งเมื่อกี้ถ่ายรูปเราหมดมันเยอะมันคือ รังมด
หลังมดนั่งทับหลังมดครับ ถึงแล้วกลับมาถึงแล้วครับ
ค่ะค่ะ ก็ลมกว่า
ตอนนี้เราก็ออกมาตรงหมู่บ้านชาวประมงนะครับเข้ามาสิเข้ามาที่หมู่บ้านชาวประมงครับ บ้านถ้ำธง
เฮ้ย
มีอันนี้ด้วยเต้อ ปลาหมึกตาก
มันมันกินแปลกๆ
ผักปลาหมึก โอ้ปลาหมึกแห้ง สดๆจากทะเลเลย โอ้ โอ้ นี่แบ่งขายไหมครับปลาหมึก
ขายค่ะ
เออนี่
สวยลงหนายนี่เลย
นี่กำลังทำเลยที่เราเห็นเมื่อคืนนะลูกเขียวๆ ใบเขียวๆ
เอาสักครึ่งโลไหมหมึก แพงอ่ะเอาไปทอด
แล้วก็อันนี้ครึ่งโล
ใช่ มาถึงแหล่งเลยนะเนี่ย
นี่ยังไม่ได้ครึ่งโล
โอ้ยแกกินคนเดียวก็หมดแล้วดิอะ
เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งโล
นี่ยังไม่ได้ครึ่งโลแกกินคนเดียวก็หมด
เออ เออ
ใคร
หมึกแห้งก่อนครึ่งโล
ครึ่งโล
เดี๋ยวหมึกสดอีกครึ่งโลนะ
ถุงเบ้อเร่อเลยนะ
อันนี้คือครึ่งโล
ถุงใหญ่มาก หมึกแห้งหมึกสด ได้มาแล้วสามร้อยบาท ซื้อที่หมู่บ้านเลยหมู่บ้านประมงครับ ราคาดีมากด้วย ไปเดี๋ยวไปต่อ ไปหาข้าวกินครับร้านตามสั่งแถวๆนี้
ไปแล้วล่ะ โดนไปสามเก้าศูนย์
มาปลาหมึก เก็บของกันครับ
ขายปลาหมึกปิ้งกันไหมล่ะ
เออมานั่งขายปลาหมึกปิ้งได้เลยเนี่ย
ก็ขายได้นะหอมหอม หมึกแห้งหายากนะคะ อ่ะไปน้องวอเตอร์ขึ้นรถลูก
ได้จากถึงแหล่ง
ไป
ของแท้
ขึ้นรถ
ของแท้
หิว
ไม่งั้นจะได้ตัวเท่าไหร่ป๊า
ฮะตัวเล็กๆ อ่านี่บ้านหาดถ้ำธงครับบ้านถ้ำธง นี่ตัวนี้มีสะพานท่าเทียบเรือ เมื่อกี้ที่เราไปหมู่บ้านชาวประมงมานะตรงนี้ก็เป็นสะพาน ท่าเรือ
ไม่อยาก
โอ้ สะพานสวยนะเนี่ย
พายาว
สะพานยาววะเตอร์
ยาว
เตอร์อยู่บ้านเขาไม่ค่อยได้ทำอะไรครับส่วนใหญ่ก็จะนั่งอยู่หน้าจอเด็กติดหน้าจอครับเล่นของเล่นนิดหน่อย
ทำไมปลามันถึง
มีปูด้วยป้าเตอร์
ไหน
ในน้ำหน่อยเห็นป่ะ
มันกำลังเดินอยู่
เออ
มันมองไม่ค่อยชัดใช่ปะ
ใช่ ถ้าเรากระโดดไปจับมันได้ไหมเตอร์ว่าหมุนมาเดินไปนู่นแล้ว
ไม่รู้ อย่ากระโดดสิ
ไปครับ เดินตรงกลางๆไว้ลูก
เดี๋ยวตรงนั้นค่อยมีดูปลาโอ๊ยทำไมตรงนั้นมันหักไปแล้วอ่ะ
หักไปแล้วเหรอ
เฮ้ย
ลมทะเลมันจะกัดกร่อนเหล็ก เห็นไหมเหล็กส่วนใหญ่ก็จะพังผุพังหมด
ก็ต้องเดี๋ยว
โอ้ยเตอร์ดูทางสิ อันนี้มันพังผุพังลงไปแล้วนะครับ ต้องเดินดีๆนะลูก เดินไปได้ไหมโอ้ดูทางนะครับน่ากลัวมากนะครับน้องวอเตอร์ตกไปคือเดสมอลเล่อย่างเดียวเลยนะครับ
เดสมอลเล่แปลว่าอะไร
แปลว่าเดี้ยงไงครับ
ถ้าไม่ชนอะไรก็คือน้ำว่ายน้ำได้
สะพานที่เราเดินมาโอ้โหสวยงามมาก อ่ะมาถ่ายรูปกันครับ เหมือนอยู่กลางน้ำ <laughs> มีเรือด้วย
อ่ะแล้วป้าก็เป็นคนขี้คุยใช่ไหมป้าก็จะเมาไป
ก้อนเล็กๆมันมันไม่นั่นกัน
เมากับชาวบ้านเขาไปเรื่อย
ก้อนไม่ใหญ่
ไม่เคยนะ
ไปค่ะเดี๋ยวต้องหาข้าวกินแล้วล่ะ ร้อนมากแล้วด้วยแต่เพิ่งเก้าโมงครึ่งเองนะ
อ่าอยู่เป็นกลุ่ม
ที่นี่ทะเลนิ่ง นิ่งมากเลยแล้วก็น้ำใส
โอ้ดูเคยเคยแบบเป็นฝูงเลย
เหรออ่ะไปไปไปขึ้นรถ
เคยส้มโอ
พอนั่นเขาก็เอาไปผัด
ดูตัวสิ
อ่า
ข้าวสารส้มโอครับเคย
เออ
กินหลายๆตัวไปเลยเหรอ
สวยมากเออมันมันมันเหมือนกุ้งตัวเล็กกระเตอร์เห็นไหม
อ่าใช่กุ้งเล็กๆอ่ะกุ้งเคยก็เรียกกุ้งเคยเนี่ย
อืม ตาตาดำอืม
มีของแกล้มด้วย
โอ้โหมีของแก้มด้วยนี่นี่นี่โอ้โหพี่แกงปลาหมึก อันใหญ่มาก อ่ะมาลองกินข้าวกันครับ
เดี๋ยวเอาข้าวให้เตอร์ก่อน
พริกแกงอร่อยมากกะเพราก็เยอะมากเลย ร้านถ้ำธงครับ ครัวถ้ำธง เดี๋ยวเราไปต่อนะ ไม่รู้ว่ามาจะไปซื้ออะไรเพิ่มเปล่าน้ำคงน้ำแข็งเพิ่มเปล่าก็ไม่รู้ อาจจะต้องซื้อน้ำแข็งเพิ่ม นี่ไม่มีอะไรแล้วไป เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อนครับ ก่อนเข้าที่พัก มาซื้อร้านเดิม ได้แล้วขนม สิบเอ็ดโมงแล้วครับเย้ เดี๋ยวเราจะปิ้งย่างกินกันหน้าหาดนะครับหน้าที่พักเรา เราได้ปลาหมึกมาครึ่งโล แต่ยังไม่ได้ปูเลย ไม่มีเชื้อเพลิงเท่าไหร่นะ มีกาบมะพร้าวแล้วก็เนี่ยได้เศษๆไอ้นี่มา ไม่รู้จุดติดเปล่าลมแรงมากเลย ลองดูนะครับ ติดก็ติด
ดูยากมากเลยอ่ะ
ติดไหมไม่ติดแน่ใช่ไหม
ติดติดติด ไฟติดเบยติดแรงด้วย นี่ไฟแรงแรงอย่างเรา
นี่คือหมึกแท้ๆนะครับไม่แช่ฟอร์มาลีน เขาบอกว่าออกเรือไปเมื่อวานแล้วกลับมาเมื่อเช้า พอกลับมาตอนเช้าก็เอาขึ้นมาเลยปลาหมึกที่นี่อุ้ย ตอนนี้ก็เที่ยง มื้อเที่ยงของเราครับหมึกย่าง
ประมาณนี้แหละ
หมึกสด อืม ไม่ได้ มีเด็กเจเบียร์มาด้วยครับ มีไส้ด้วยนะข้างในไม่รู้ไส้อะไรกินได้เปล่าไม่รู้ ไข่ ไข่หมึก
อ๋อ
ไม่ได้ อืม คือขึ้นมาจากเรือแล้วก็มาขายเลยเขาไม่ได้ขายด้วยแหละเขาตากแห้งกันอยู่เราไปขอซื้อเขามา แล้วก็กินเลยครับไม่มีฟอร์มาลีนไม่มีอะไรเลยปลาหมึกสดๆครับอร่อยมาก
ใช่ มันอร่อยดี
เป็นของฟ้าแต่ ไปชาร์จแบต ไล่ไปชาร์จแบต
เก้าเปอร์เซ็นต์
ไล่ไปชาร์จแบต
เดี๋ยวผมพาดูห้องราคาหกร้อยบาทนี่ที่นี่ อรุณรักบีชนะครับ แอร์มันใช้ไม่ได้ห้องนี้
ใช้ไม่ได้ค่ะยังไม่ได้แปลง
อ๋อห้องนี้เป็นห้องพัดลมครับ เออหกร้อยบาท ห้องน้ำก็เหมือนกันแหละเมื่อกี้ที่อย่างนั้นอืม ดูซิว่ายังไง เดี๋ยวถ้าผมคิดว่าถ้าผมไม่กลับผมจะมานอนห้องหกร้อยแล้วล่ะ ตื่นแล้วครับหลับไปหนึ่งตื่นกินอิ่มก็นอนหลับไปหนึ่งตื่นมานอนเล่นเปลครับตอนนี้
ได้มานอนเล่นตั้งแต่แรกแล้ว
เตอร์มาเล่นเปลตั้งนานแล้วนะ ยังอยู่ที่เดิมอยู่ครับ เราก็ไปซื้อของกันเรียบร้อยแล้วซื้อมาม่ามากินกันส่วนตอนนี้เราก็จะเดินไปเล่นน้ำกันนะครับ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงเกือบจะห้าโมงแล้วไปหลบร่มๆนะครับ
เนี่ยรอยเท้า
อืม อันนี้หอยหอยอะไรนะที่เขาไปกินกันหอยนางรมป่ะ อืมแต่แล้วผมแกะไม่เป็นนะมันต้องมีวิธีการแกะของเขาอยู่ เยอะเลย อืม นี่ผมซื้อมาม่ามาแล้วก็เอาหอยที่นี่มาใส่ได้เลยเนี่ย โอ้หน้าผาใหญ่มาก หน้าผา ใหญ่มากเลย เธอกลัวแล้วกลัวปลาหายนะครับ มีต้นจันผาอยู่ข้างบนนะอุ้ย ขึ้นแรงโอ้ เอาไปเดี๋ยวผมกลับนะ จริงๆเดินต่อไปอีกได้นะครับเรียบๆเนี่ย กลับกลับ เดี๋ยวไปเล่นทรายกับลูกดีกว่าครับ ลูกผมอยากเล่นทราย คลื่นแรงมากเลยเตอร์ ตรงนี้ผมมาเจอนี่ค่างแว่น ค่างแว่นถิ่นใต้นะ นี่อยู่ข้างบนเนี่ยเห็นป่ะตรงนู้น โอ้ ไม่รู้กี่ตัวนะครับ ดุเป้าก็ไม่รู้นะครับแต่ส่วนใหญ่ค่างค่างจะไม่ดุเหมือนลิงเหมือนชะนี ค่างจะค่อนข้างเรียบร้อยกว่า อ๋อนี่เห็นหางแล้วเปล่า หางมันอยู่นี่นะครับ นี่ค่าง มานี่มาเร็ว มา เร็ว โอ้โหไม่มา โหตัวนี้ตัวไม่เลอะเลยนะครับ หกโมงครับผม ตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วเราไม่ได้ออกไปไหนนะ ทำมาม่ากินกันครับ โอเค ปิดเตาแล้วนี่กันลมไว้ครับบังลมไว้ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
ไปทางช้อนมาเหรอ
ใช่ไปล้างช้อนมาปะปายผสมน้ำเนี่ย มาม่า อันนี้เส้นเส้นหมี่ อืม มื้อเย็นของเรา อืมต้มยำกุ้งน้ำข้นใส่ไข่ มีกุ้งแห้งเลยนะ
เกิดอะไรขึ้น แก๊สหมด แก๊สกระป๋องหมดระหว่างต้มแล้วมันยังไม่เดือด สิ่งที่ทำได้คือ ระหว่างรอ สามีไปจุดเตาถ่าน กินกุ้งแห้งเล่น
อืม
แต่ไม่ได้หิว เพราะเมื่อวันกินปลาหมึกไปแบบ ครึ่งโล
ต้องมาต้มเตาถ่านครับผม เนื่องจากแก๊สเราหมด การเตรียมตัวอันดีเยี่ยมของพวกเราใช่ไหมครับ อันดับหนึ่งเลยครับเรื่องการเตรียมตัว ถึงกับแก๊สหมดครับผม
ทุกอย่างพร้อม
รอหมดเลยครับ เดี๋ยวรอเอาปลาหมึกมาปิ้งกินกับแก้มปลาด้วยแหละ